มาแล้วครับทางโน้นนะครับ เจ้าเก้าครับต่อต้นไม้นะครับนกเจ้าถิ่นมาดุนะครับอยู่หน้าพระเนตรนะครับ อยู่หน้าพระเนตรนะครับโน้นนะ เสียงกลางนะครับ เสียงกลางนะครับ หน้าพระเนตรนะครับ อยู่หน้าพระเนตรพอดีนะครับ เจ้าเก้าครับนี้ อยู่หน้าพระเนตรนะครับ กับโน้นทางโน้นนะครับ มองไกลๆนะครับ เรียกเพาะนะครับตัวนี้ เสียงกลางนกเป้าหมายนะครับ นกเป้าหมายครับ กุกเดียวนะครับ เรียกลากยาวๆนะครับ เสียงกลางนะครับ ดุนะครับตัวนี้ดุอยู่หน้าพระเนตรพอดีนะครับ ตัวเป้าหมายนะครับเสียง ออกกลางๆเสียงเล็กไปหากลางนะครับ อยู่หน้าพระเนตรนะครับ ทางโน้นนะครับทางโน้นนะครับ ก็ยังเรียกกันอยู่นะครับ เนี่ยลากยาวๆครับเล็ก เล็กไปกลางไม่ใช่เล็กเกินไปนะครับ ครับมาดุครับมาดุ ต้นต้นขี้เหล็กนะครับ เป็นต้นขี้เหล็กนะครับ ฝากนอนกับมองไกลๆอยู่นะครับ ครับ เล็กไปหากลางนะครับ นกตัวเป้าหมายด้วยนะครับตอนนี้ มาดุจริงๆครับนกเจ้าถิ่นตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เจ้าเก้าครับเจ้าเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ดุจริงๆครับนกตัวเป้าหมายนะครับ นกตัวเป้าหมายนะครับ เสียงเล็กไปหากลางครับ
รอบนี้ฟังเพลงสบายๆนะครับ
โกวกโกด้วยนะครับ โกวกโกครับเรียบร้อยนะครับนกเจ้าถิ่น
ช่วงกันก็จะต้องรอเลยนะครับ
มาดุจริงๆนะครับ
ครับ
เจ้าเก้าไม่ผิดหวังเลยนะครับ เก็บนกเป้าหมายได้ครับวันนี้ สิบนาทีเองนะครับไม่นานครับ ใช้เวลาสั้นๆนะครับ ครับข้างบนนะครับ
ต้องการอยากจะซื้อลองกอง
เดี๋ยวเอาลงมาก่อนนะครับ
วันนี้ดีโอ
เนี่ยครับนกตัวเป้าหมายนะครับ เสียงเล็กไปหากลางนะครับ โกวกโกนะครับเนี่ยครับ นกตัวเป้าหมายครับเมื่อวานตามหาอยู่นะครับ วันนี้ พาเจ้าก้าวมาครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ